สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้หลักโหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการพยากรณ์ถึงดวงดาวที่ได้ทำการขยับย้าย นั่นก็คือดาวพระอังคารค่ะซึ่งดาวพระอังคารโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ราศีเมษ ความเป็นเกษตราธิบดีถือว่ามีความแข็งแกร่งและมีอานิสงส์ที่ดี แต่ก็ต้องพิจารณาดูนะคะว่าดาวพระอังคารดวงนี้มาจากภพเรือนอะไร และจะไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนอะไร แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ในช่วงที่ดาวพระอังคารโคจรเข้มแข็ง เป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดาวมีอานุภาพ มีอิทธิพลอย่างมาก ดังนั้นจะคอยกระตุ้นให้เจ้าชะตามีความมุ่งมั่นมานะอดทน มีความขยันขันแข็ง มีความกระตือรือร้น และเป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะแก้ปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ เรามาเช็คกันเลยในคลิปวิดีโอนี้นะคะว่าเมื่อดาวพระอังคารได้ทำการโคจรยกย้ายราศี จะส่งอิทธิพล ส่งอานุภาพต่อแต่ละลัคนาราศีในด้านใดบ้าง คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์คะ ดาวพระอังคารนั้น ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณค่ะ ในวันที่สองมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระอังคารดวงนี้ได้ทำการโคจรเข้าสถิตอยู่ที่ราศีเมษ มาอยู่ที่เรือนสหัชชะของดวงชะตาค่ะ ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปีคือเป็นเกษตราธิบดี ในช่วงจังหวะที่ดาวพระอังคารโคจรเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีนี้ กินระยะเวลาประมาณเกือบหนึ่งเดือนครึ่งนะคะ ดังนั้นในจังหวะหนึ่งเดือนครึ่งตรงนี้ เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมหลายๆคนหลายๆท่าน จะมีเกณฑ์การวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเข้ามาอย่างชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะใกล้หรือระยะไกลก็ตาม ซึ่งชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยจะมีดวงที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางบ่อยมากขึ้น บางคนเนี่ยไม่ชอบออกจากบ้านเลยนะคะ เลิกงานทำงานเสร็จก็กลับบ้าน แต่กลับกลายเป็นว่าในระยะหนึ่งเดือนครึ่งตรงนี้เนี่ย มันก็จะมีเหตุให้คุณยังไม่ได้เข้าบ้านทันทีอ่ะ ต้องไปทำธุระปะปัง ต้องนัดเพื่อนนะคะ นัดลูกค้า นัดเลี้ยงรุ่น หรือบางทีอาจจะไปส่งญาติ หรือบางคนมีเกณฑ์ที่ต้องไปติดต่อธุระต่างๆ คือเรื่องของการเจอผู้คนหรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางเนี่ยจะมีมากขึ้น ดวงชะตาของคุณมันจะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ การงานของชาวลัคนาราศีกุมเองก็เช่นเดียวกันจะเกี่ยวข้องกับผู้คน จะเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ เกี่ยวข้องกับการเดินทาง เกี่ยวข้องกับการประสานงานต่างๆ นานารวมไปถึงเกี่ยวข้องกับการพูดด้วยนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามอิทธิพลของดาวพระอังคารที่มีอานุภาพ มีอานิสงส์มากๆแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงจังหวะที่จะกระตุ้นชาวลัคนาราศีกุมให้คุณสามารถเอาชนะเรื่องราวต่างๆที่มันเคยเป็นปัญหามารบกวนจิตใจคุณให้สิ่งเหล่านั้นมันคลี่คลายลงไปได้ด้วยอิทธิพลของดาวพระอังคารที่โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนสหัชชะครั้งนี้นะคะและนอกเหนือจากการแก้ไขปัญหาหรือการสะสางปัญหาเก่าๆให้มันจบลงแล้วก็มีเกณฑ์ที่ดวงชะตาของคุณเนี่ยจะได้เจอกับสิ่งใหม่ที่มันเป็นสิ่งดีๆที่คอยเกื้อกูลดวงชะตาด้วยอย่างเช่นการเจอ connection ใหม่ๆจะได้เจอกับกัลยาณมิตรใหม่ๆที่ดีหรือการเดินทางของชาวลัคนาราศีกุมเดินทางแล้วสำเร็จราบรื่นมีโชคมีลาภจากการเดินทางลักษณะนี้ก็ได้นะคะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยจะได้เจอกับคนมากหน้าหลายตาแต่กลับกลายเป็นว่าคนที่คุณเจอนั้นเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนที่เป็นมิตรไม่ได้เป็นคนที่มาสร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะคะตรงนี้เป็นจุดเด่นของดวงชะตาอย่างมากเลยทีเดียวและไม่พอเท่านั้นคุณยังได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากเครือญาติครอบครัวได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเป็นอย่างดีด้วยนะคะจังหวะที่ดาวพระอังคารโคจรเข้มแข็งเนี่ยดวงชะตาของคุณจะมีความกระตือรือร้นมีความ active มากขึ้นเพราะลักษณะของดาวพระอังคารนั่นก็คือเป็นดาวของนักรบเป็นดาวของนักสู้เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้ความไม่ยอมแพ้ไม่ย่อท้อไม่ย่อท้อไม่ท้อถอยนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมคุณอยากทำอะไรให้ทำได้เลยในตอนนี้ในจังหวะที่ดวงดาวกำลังเข้มแข็งเราต้องพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เราจะได้ไม่รู้สึกเสียดายเพราะโอกาสมันมาแล้วถ้าจะพูดให้คุณเข้าใจหรือเห็นภาพคือมันเป็นจังหวะน้ำขึ้นให้รีบตักอะไรทำได้ให้รีบทำนะคะมีใครมาแนะนำแนวทางดีๆให้ลองพิจารณาให้ลองศึกษาอย่าปล่อยผ่านนะคะพยายามเจียดเวลาพยายามแบ่งเวลาโอกาสมันมาแล้วคุณต้องรีบคว้าไว้นะชาวลัคนาราศีกุมหลายๆคนหลายๆท่านอยากจะหาช่องทางทำงานเพิ่มอยากหาช่องทางทำรายได้เสริมช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆรวมไปถึงใครที่ตกงานใครที่ว่างงานอยู่นะคะก็จะเป็นจังหวะที่คุณจะได้งานมีคนเรียกคุณไปสัมภาษณ์เพราะดาวพระอังคารเองก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นดวงการงานของชาวกุมเข้มแข็งอย่างแน่นอนแล้วดาวพระอังคารก็จะเป็นตัวนำพาชาวลัคนาราศีกุมไปประสบพบเจอกับเรื่องราวที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนถามว่ามีอุปสรรคมีปัญหาไหมมันมีเกิดขึ้นเป็นธรรมดาของชีวิตคนเราอยู่แล้วนะคะเส้นทางจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่อุปสรรคที่ปัญหานั้นชาวลัคนาราศีกุมจะจัดการได้ นะคะแก้ไขได้อาจจะมีความกังวลหรือเดือดร้อนใจอยู่บ้างแต่คุณจะรับมือกับสิ่งสิ่งนั้นได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นไม่อยากจะให้คุณไปใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับปัญหาเบี้ยบ้ายรายทางขอให้คุณมุ่งไปที่เป้าหมายใหญ่ขอให้คุณมุ่งไปที่ จุดมุ่งหมายของคุณเลยนะคะโฟกัสไปที่จุดนั้นเลยมันจะทำให้เรารวบรวมพลังได้เยอะมากๆประการต่อมานะคะชาวลัคนาราศีกุมหากคุณมีเกณฑ์การวางแผนการเดินทางต่างๆอย่าลืมเช็ครถเช็คราเช็คยวดยานพาหนะของคุณให้ดีหรือดูเรื่องเวลาดูเรื่องตั๋วดูเรื่องการจองที่พักอะไรให้ดีนะคะมันจะมีโอกาสคลาดเคลื่อนได้ การพยากรณ์ดวงชะตาเนี่ยมันทำให้เราได้รู้ดวงของเราล่วงหน้าเมื่อดาวพระอังคารเป็นเกษตราธิบดีในเรือนสหัชชะนั่นหมายความว่าคุณหลีกเลี่ยงไม่พ้นอยู่แล้วกับการเดินทางแต่จะเป็นการเดินทางจริงๆหรือการเดินทางผ่านโลกออนไลน์เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณข้องเกี่ยวกับสิ่งไหนมากกว่ากันในระยะนี้นะคะแต่ถ้าเป็นการเดินทางจริงๆมันก็จะได้เตรียมตัวว่าคุณจะต้องเช็ครถเช็คราเช็คยวดยานพาหนะให้ดีนะดูระบบช่วงล่างดูระบบเบรกดูล้อดูอะไรให้ดีก่อนที่จะเดินทางจะได้ไม่เกิดปัญหาขึ้นอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เวลาใช้รถใช้ถนนด้วยสิ่งที่โดดเด่นต่อมาสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะนั่นก็คือดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเมื่อดาวกัมมะโคจรเป็นเกษตราธิบดีคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ที่จะได้รับเรื่องราวที่น่ายินดีเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการงานเพราะดาวเนี่ยมีอานุภาพมีอานิสงส์อย่างมากชาวลัคนาราศีกุมจะมีเกณฑ์ขยับปรับเปลี่ยนไปสู่ความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นการฟอร์มทีมใหม่คุณอาจจะเจอกับเพื่อนร่วมทีมที่เก่งกาจมีความสามารถเยอะหรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือโปรโมทเมตตาเอ็นดูหรือการหยิบจับทำอะไรของชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสที่จะโด่งดังและปังมากขึ้นในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะซึ่งสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีกุมโดดเด่นอย่างมากในเรื่องของการงานโดดเด่นอย่างมากในเรื่องของการเดินทางและโดดเด่นอย่างมากในเรื่องของ connection นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะมันก็อาจจะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่บังคับให้ตัวคุณต้องเปลี่ยนหรือจบจากบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องย้ายที่ในการทำงานย้ายที่อยู่อาศัยย้ายแผนกย้ายตำแหน่งหรืออาจจะต้องเจอผู้คนใหม่ๆซึ่งคุณไม่เคยรู้จักนิสัยเข้ามาก่อนแล้วการร่วมงานกันเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความลำบากใจเรื่องนี้เป็นอุปสรรคเป็นปัญหาเป็นสถานการณ์ที่เข้ามาทดสอบตัวคุณนะคะแล้วมันจะทำให้คุณหลีกเลี่ยงได้ยากทั้งนี้ทั้งนั้นชาวลัคนาราศีกุมเองก็ต้องพยายามมีสติแล้วก็ต้องตั้งรับกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตอยู่เสมอให้ได้ เพราะชีวิตของคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนหากคุณยอมรับสิ่งนี้ได้ว่าชีวิตของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดอะไรที่เข้ามาต้องมีสติกับมันอยู่เสมอสมัยเชื่อว่าชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะคนเราเนี่ยมักจะเจอกับเรื่องดีเรื่องร้ายปะปนกันไปเพราะฉะนั้นในช่วงที่เรามีโอกาส หรือมีเรี่ยวแรงเนี่ยก็อยากจะให้เราทำในทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถยิ่งในช่วงที่ดวงดาวโคจรเด่นๆได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้มีความมั่นคงเข้มแข็งแบบนี้ หากคุณทำอะไรเต็มความสามารถแล้วโอกาสสำเร็จมันค่อนข้างสูงนะคะต้องบอกเลยว่าโอกาสสำเร็จค่อนข้างสูงแต่ผลลัพธ์สุดท้ายพอเราทำอะไรด้วยความเต็มที่แล้วเนี่ยมันก็ย่อมมีคนที่สมหวังและก็มีคนที่ผิดหวังเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่เราจะไม่เสียดายถ้าเราเป็นคนที่ผิดหวังนะคะเราจะไม่เสียดายเลยเพราะว่าเราได้ทำมันด้วยความเต็มที่เต็มกำลังของเราแล้วเราจะเสียดายมากกว่าถ้าเรายังไม่ได้เต็มที่กับมันถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ชาวลัคนาราศีกุมเดินหน้าลุยไม่ย่อท้ออย่าท้อถอยนะตามลักษณะของดาวพระอังคารได้เลยนะคะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมชาวกุมท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ก็อยากจะให้คุณพูดสิ่งดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวพระอังคารเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับเรื่องราวที่ดีสำเร็จและราบรื่นทุกประการค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ